สวัสดีครับครับวันนี้ผมจะมา เอ่อชวนมีตายนะ ไม่ใช่ดิ อะไรวะ หมาป่าเดียวดายอ่ะกวนตีนอ่ะไม่ต้องพูดมากนะทุกคน ไอ้บู อ้าวอะไรวะเอาจะฆ่าตัวตาย อ้าวเจี๊ยบหวานเจี๊ยบแค่หวานเจี๊ยบ ก็ไปกันออกทุกคนมันออกแปลว่ามันกากต้องกวนตีนมันสักหน่อย เล่นกันต่อนะครับ กดอีกรอบให้คะแนนของบีเขาครบเก้าสิบห้านะครับ กัน เมียวมันน่ารัก ตอนนี้ผมเป็นบอทนะครับมันกัด เอ ดับเบิลยู กันเหรอมันครับตบไปหมดเลย กูก็ตีนกันไปแล้วกูจะโดนต่อยวิ่งเนี่ยอยากโดนต่อยกูไป เกิดขึ้นไปสองนัดจะแตกแล้ว เกิดขึ้นไป กักผลไปอ่ะผมโหดสุดแล้ว ว่าผมโหดกับมันครับ ได้ผมคือเทพเจ้าอายุโอเคที่ไม่เคยสู้ผมได้ครับ โอ้ยตั้งไว้ดีนะครับพวกผม เจ็บนะครับเมื่อผมโอ้ย มันมันไก่อ่อนขึ้นไปมันก็เลยยิงยิงแบบผิดที่ฮ่าฮ่าฮ่า เออเสียเลยดีอ่ะไม่ใช่โอเลออนสกิล ลูกรักของผมเนี่ย เฮ้ยใครว่างตั้งค่าผมดีบ้าง เนี่ยตั้งค่า J J P เอ้ย J J ทู อะไรวะ บอรู้ช่างมัน ผมหมดกินไปมีใครรู้ตั้งค่าผม J P วัน J P วัน ผมมีตั้งค่า J P วันตั้งค่าผมยิง ผมยิงมันนัดเดียวคือหัวแตกได้เลย กาก โดน โดนเกียร์ ผมโดนเกียร์เลย ถ้าผมโดนไม่มีใครได้ ดี โอเค หลับอีกอยู่นะ นะ เดียวไม่ใช่ เดียว ตัวต่อตัวกาก กาก กากกาก ต้องกวนตีนมันสักหน่อยนะครับ ต้องเปลี่ยนตะขาแล้ว <laughs> ข้าผมเป็นคมเกินนะครับเดี๋ยวผมอัดคลิปไปดูเลยเดี๋ยวผมไปเล่นโซวิตตายดูเลยว่าราคาผมเป็นคมแค่ไหน เจ็บหนักเจ็บหนักนะจะไปวิ่ง ไอ้ โบโบรับศพ คือคือ เจ็บ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย แพ้ ผมไม่ยอมหรอก Dpi ทุกคน Dpi เท่าไหร่อ่ะ บอกมาในความคิดเห็นใครไม่ตอบ เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ใครไม่ตอบเมื่อกี้ ไม่ ติดแรงโอ้ ไม่ได้ไม่ได้นะ จะแพ้ไม่ได้แล้วจะแพ้ไม่ได้เกม ดูไม่สนใจ มาแล้วโหดกันมาก D P Dpi เท่าไหร่ดีสุดอะบอกมาเดี๋ยวนี้ อยากได้ Dpi แล้ว คะแนนความนี้ครบยังวะ มึงจะไปหาอะไรตั้งค่าคมเอาสุดเลย ใครบอกผิดมึงเจอกูดิ คะ ไปดูเด็กกันก่อน อะไรวะ หมดครับ ตรงนี้ก็ได้หัวปีกับฟ้าหัวจริงๆ แรกไม่โดน ถ้าผมมีโอกาส อืมอยากนะผมมีโอกาส นะ ต้องลองลากเบาๆ แต่ถ้าลากแรงเอ้ยไม่ต้องลากแรงๆไม่งั้นมันก็ไม่ขึ้นแต่มันถ้าลากแรงๆมันก็เลย บราซิลบราซิลจังหวะนี้บราซิลบราซิลบราซิลจังหวะนี้บราซิล เหี้ย ทำไม ทำไมโมไม่ติดก็เตะไปดิ มันกลับมาแล้ว อยากได้ตั้งแค่เลิกคุย อืมอ่าตั้งไอ้วอลไม่ติด โอ้โห จะเล่นกับผมก็ได้ครับเหมือนเดิม ตบหมดไม่สนลูกใครอ่ะ โอ้ยจะผิด ไอ้บ้า ทำไมมันอยู่เลยจังวะ ดูดิ ดูดิ เฮ้ย ต้องไว้ อย่าไปกลัว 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 เพื่อผมจะเปลี่ยนเครื่องนะครับไปหาตั้งค่าดีกว่าเดี๋ยวให้คนดูดูด้วยนะ ตั้งค่า ไอ้คม เดี๋ยวผมจะปรับให้ดูเลย มันคมแค่ไหน มันคมไหม ตั้งค่าผมอยากได้ตั้งค่าล็อกหัวมากเลย ตั้งค่าคนดูอะไรคมๆ
มกราคมเดือนแห่งการเริ่มต้นใหม่ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมมีเรื่องดีๆจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็คือว่า สี่ เดือนที่ผ่านมาที่เราแบบพยายามอยู่สักพักใหญ่จนมีผู้ติดตามเพิ่มมาหลายหมื่นเลยนะผมและที่สำคัญผมอยากจะบอกทุกคนว่าตอนนี้ผมได้ไปสมัครเป็น
ปัง ระวัง
creator ผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เย้
ไม่แบบใช้ยังวะ
ภายใต้การดูแลของพี่ creator คนหนึ่งนะผมเขาให้คำแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษาผมดีมากนะผมก็ขอบคุณพี่เขาด้วยนะผมที่ให้คำแนะนำดีๆมาโดยตลอดนะผมซึ่งสำหรับเด็กๆที่ถามผมว่าอยากเห็นพี่ใหม่มีตัว
ปีกากเหรอ
V จังพี่ใหม่ได้ตัว V หรือยังก็จะบอกว่าตอนนี้ผมเป็น creator เรียบร้อยนะผมที่เหลือก็อยู่ในช่วงพิสูจน์ตัวเองนะผมทำคลิปให้มันออกมาดี แล้วก็มีคนดูเยอะมีคุณภาพนะผมถ้าทำออกมาดีก็จะเป็น creator อย่างเป็นทางการนะผมแล้วก็มีโอกาสได้รับตัว V ด้วยนะผมก็ขอบคุณทุกคนที่คอยดูคอยเชียร์ให้กำลังใจมาโดยตลอดนะผมแล้วก็ตอนนี้ผู้ติดตามเราใกล้จะถึงหนึ่งแสน sub แล้วนะผมมุ่งหน้าสู่หนึ่งแสน sub กันนะ
เอาเลยวะ มันมาจากไหนก่อนวะ
จะเป็นยังไงเมื่อวันนี้ผมได้มาหนึ่งหนึ่งกับ เอ เอส Where
ข่าวด่วนนะครับ ชาวหาดใหญ่ทุกคนฟังทางนี้เลย ตอนนี้เนี่ยสั่ง ไลน์ แมนรถ
ข้าจะไม่โจมตีเขาก่อน จึงสะสมพลังโดยไม่กังวล
คลายแค้นวิญญาณยุทธ เนตรแห่งอสุรา
เบียวอะไรก็
Ela desce, ela sobe no baile, é pressão. Mina linda é perigosa, rouba meu coração.
กล้องเกียรติ กล้องเกียรติกะ
Vai quicando, vai jogando, não bate razão no batidão, no batidão, só para tentação.
เอ้ยใครคิดไป ตั้งค่าพีวันเออ
Ela sobe no baile, é pressão.
กล้องเกียรติ
เวลาที่เพื่อนดูคุณเล่น เขาไม่ได้ถามแรง
ไม่ธรรมดาผมเนี่ย
น้องทันไหวแกมีหรือเปล่านะเอาเอาเอาโอโปรเล่นพึ่งโปรแกรมโออัปปโปน้องทันบาโปอัพหรือว่าใช้ร่างทรง
ไม่ธรรมดาผมเนี่ย
น้องทันไหวแกมีหรือเปล่านะเอาเอาเอาโอโปรเล่นพึ่งโปรแกรมโออัปปโปน้องทันบาโปอัพหรือว่าใช้ร่าง
ชื่อชื่อ มาขอดูหน่อย สองร้อยร้อยเจ็ดสิบเลยหกหกหกไม่จริงหรอกไม่จริงหรอกไม่ไม่ใช่ผมใช้แล้วแบบพัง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 แดงแดง เฮ้ย กดเข้า เอฟ ซี กดผิดอ่ะนะ ขอดูหน่อยนี้มันจะครบที่ไหนเดี๋ยวไปลองในโซนฟรีสไตล์กันนะ ไม่เป็นเลยสิบเร็ว เดี๋ยวผมลองตั้งค่านี้เสร็จเดี๋ยวผมปิดคลิปก่อนนะ มันเริ่มแหลกแล้วหรือไม่ก็ปิดตอนนี้เลย พอแบตน้อยแล้วมันชอบแหลก ตั้ง Dpi เท่าไหร่อ่ะ ทุกคน Dpi อะไรดีที่สุดอะบอกมาหน่อยดิ ไม่ขนาดผมตั้ง Dpi ร้อยยี่สิบ Dpi เท่าไหร่อ่ะสำหรับ Oppo อ่ะ แต่แรงแต่ลงไปไม่ไม่มีใครตอบสักคนต่อยเนี่ย จนจบ เก็บผมเลย เหลือลูกซอรี่ ก็ดีสุดดิ อืม ไปหมดเลย ไม่ ผม ผมลืมเดี๋ยว นี่ ผม